โอเคครับผม คันนี้ก็เป็นรถสเต็ปนะครับผม ถ้าใครอยากทำตามก็ต้องมีรถสเต็ปด้วยนะครับ แล้วก็การขับขี่การออกตัวอะไรพวกเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับผมอยากให้ดูให้จบมีอยู่สองสูตรดูกันดีๆเด้อ
Let the darkness take control.
โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะสอนจูนรถ Nissan Silvia เอส สิบห้า นะครับผม มาจากในหนัง The Fast นะ ภาคสาม โตเกียวดริฟ โคตรเฟี้ยวอ่ะ คันนี้ก็จะเป็นรถคันที่ ห้าสิบหก นะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เลย คันนี้ก็น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมาจูนเกียร์เป็นรถสเต็ป สามพัน เอช พี สองพันสามร้อย เอ็น เอ็ม นะครับผม ข้อมูลก็ตามด้านข้างนี้เลย โคตรเฟี้ยวอ่ะคันเนี้ยแรงมากๆเลยนะ
Okay.
ใครไม่มีรถก็ไปหามาเด้อ โคตรแรงอ่ะ ก็ใช้แอป จี จี ในการทำเครื่องนะครับ แต่ผมก็จ้างเขาทำนะ <laughs> โอเคครับผม ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันนะ แล้วก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคครับผม อันดับแรกก็ขับเคลื่อน สี่ล้อ ตั้ง เอ ดับเบิลยู ดี แล้วก็อันนี้จะเป็นการขับง่ายที่สุด ก็กดคันเร่งค้างอย่างเดียวเลย ก็จะวิ่งเท่าไหร่ มาดูกัน มันก็จะออกตัวไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันออกจะอืดมากๆนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย หกจุดเจ็ดห้า นะครับผม อันนี้ก็คือแบบออกตัวไม่ได้นะ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูรันต่อไปกัน อันนี้ก็จะเป็นการออกตัวชิงไฟนะครับ ชิงไฟออกตัว ออกตัวรอบต่ำๆนะ ดูดีๆนะ มันจะออก สามพัน รอบ สี่พัน รอบ แบบนี้เลย ก็จะออกตัวแบบล้อไม่ฟรีนะครับ ก็จะออกตัวดีมากๆอ่ะ มันก็ขับยากมาก ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย หกจุดสองเจ็ด นะครับผม หกจุดสองเจ็ด ก็คือวิ่งเร็วมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูอีกรันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการออกตัวรอบสูงๆนะครับ ก็จะออกตัวประมาณ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน รอบนะครับ ก็ดูดีๆนะ นี่เลย เจ็ดพัน กว่ารอบอะเมื่อกี้เนี่ย ดูทันหรือเปล่า โคตรเร็วอะ ออกตัวยากมากๆนะครับ แบบเนี้ย ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย หกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับผม ก็คือวิ่งเร็วมากๆเลยนะ วิ่งขนาดเนี้ย แล้วก็มาดูการกดสลับกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็เบิร์นยางล้อหลังอย่างเดียวให้มันร้อนเลย ร้อนเรียบร้อยเราก็เข้าเส้นได้เลย แล้วก็เปิด auto click ได้เลยนะครับ ถ้าใช้นิ้วกดสลับมันจะกดไม่เร็วนะ มันจะทำให้รถไม่ค่อยแรงด้วย ใช้ auto click จะเร็วกว่า ก็จะวิ่งประมาณนี้เลยครับผม ห้าจุดหนึ่งหก นะครับ ห้าจุดหนึ่งหก ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม บ้างแล้วแต่รอบมัน อันนี้ก็วิ่งดีที่สุด ห้าจุดหนึ่งหก แล้วก็มาดูสนามไฮเวย์กันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นการขับออกตัวรอบสูงๆนะครับผม ดูกันใหม่อีกทีหนึ่งรอบสูงๆเป็นยังไง ดูดีๆนะ นี่เลย เจ็ดพัน กว่ารอบ มันต้องผ่อนคันเร่งแล้วกดเข้าไป มันบอกยากอะแต่ว่ามันทำยากเหมือนกัน ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย หกจุดห้าแปด นะครับผม แรงมากอะ หกจุดห้าแปด อะ แล้วก็มาดูร้านต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็เบิร์นยางล้อหลังเหมือนเดิมเลย ให้ร้อนที่สุดเลย ร้อนเรียบร้อย เข้าเส้นได้เลย เปิด auto click เลยครับผม ง่ายๆ ไม่ต้องเมื่อยมือ <laughs> เรียบร้อย ก็จะวิ่งประมาณนี้ครับ ห้าวิจุดห้าสาม นะครับ โอ้โห ห้าวิจุดห้าสาม อ่ะ auto click ก็ตั้งไว้หนึ่งกับหนึ่งเลย โคตรแรงอ่ะ แล้วเราก็มาดู top speed กันเลยดีกว่า นี่เราจะออกรอบสูงๆให้ดูนะ ออกตัวรอบสูงๆนะ ดูดีๆ ป๊าด เห็นไหม ล้อมันจะฟรีออกไป โคตรเฟี้ยว เรามาดู top speed กันเร็วๆครับ ไม่ต้องกอกันเลย อันนี้ก็จะให้ดูการต่อเกียร์ ว่ามันเสถียรหรือเปล่า สับเกียร์ไปแล้วรอบตกหรือเปล่านะครับ ก็ดูกัน ออกตัวสำคัญมากๆ สูตรเกียร์ก็สำคัญมากๆ หกร้อยสามสิบไปแล้ว หกร้อยสี่สิบแล้ว โคตรแรงอ่ะ หกร้อยห้าสิบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ห้าสิบสาม ห้าสี่ ห้าห้า ตัดแล้ว รถตัดแล้ว หกร้อยห้าสิบสี่นะครับ รถตัดแล้ว ป้ายไฟวิ่งเท่าไหร่มาดูกัน ป้ายไฟก็วิ่งอยู่ที่หกร้อยสี่สิบนะครับผม ก็เร็วมากเลยนะวิ่งขนาดเนี้ย แล้วก็มาดูการกดสลับกันดีกว่า ดันโลกดสลับ โคตรเฟี้ยวอะคันเนี้ย สวยมากอันนี้แต่งเองกับมือเลยนะ หล่อมากอะลายโตเกียวดริฟอะ โอเคครับ ออกตัวไปแล้วก็กดสลับกันรัวๆเลยก็ดูท้ายคลิปเลยความเร็ววิ่งแปดร้อยนะครับผม โอ้โห โคตรเร็วอะ ความเร็ววิ่งแปดร้อยเลยนะหน้าใหม่ เห็นแวบเดียวนะแปดร้อยแต่ก็ยังออกมาให้เห็นนะ แล้วก็หน้าใหม่ก็จะวิ่ง แปดร้อยป้ายไฟก็วิ่งประมาณนี้เลย ตองเจ็ดไปเลยสวยๆ โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าใหม่ก็วิ่งไปที่แปดร้อยบวกๆเลยนะ เห็นแวบๆนะ ดูทันกันหรือเปล่า ก็วิ่งเร็วมาก เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย แล้วก็ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับ ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการขับปกติออกตัวให้ได้นะ แล้วก็วิ่งดันโลหกร้อยห้าสิบบวกๆนะครับ โคตรเร็วอ่ะสูตรเนี้ย เร็วมาก แล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งที่เราใช้กดสลับกัน ก็จะจูนอันบนสุดลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับผม หนึ่งจุดแปดศูนย์ แล้วก็เบิร์นยางล้อหลังให้ร้อนเลย วิ่งได้แน่นอน ห้าจุดหนึ่ง วิ ห้าจุดสาม วิ ประมาณนี้ ห้าจุดหนึ่ง วิ แล้วแต่รอบมัน แล้วก็ดันโลวิ่ง แปดร้อย บวกๆก็สูตรนี้เลย แรงมาก แล้วก็ช่วงล่างไม่มีอะไรมากครับ ก็ปรับสองอันนี้เหมือนเดิมเลย นี่ ปรับหาทรงเอา ชอบแบบไหน คันนี้โคตรเฟี้ยว อันนี้แต่งเองด้วยนะ แล้วก็อันนี้กดรีเซ็ตไป โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ คันนี้ก็ สวยมาก คันนี้แต่งเองเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้แหละ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ